นิวซีแลนด์ตั้งเป้าจะเป็นประเทศปลอดบุหรี่ให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่ารัฐบาลจะต้องงัดมาตรการเข้ม เพื่อลดจำนวนนักสูบในประเทศให้เหลือน้อยกว่าร้อยละห้า ภายในระยะเวลา สาม ปีนับจากนี้ โดยรัฐสภานิวซีแลนด์ลงมติผ่านกฎหมายฉบับนี้เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสส เจ็ดสิบหก ต่อ สี่สิบสาม เสียง สนับสนุนกฎหมายดังกล่าว ทำให้ในปีหน้านิวซีแลนด์จะเริ่มบังคับใช้กฎหมาย ควบคุมยาสูบที่เข้มงวดมากที่สุดฉบับหนึ่งของโลก ทางนี้จากข้อมูลทางการเมื่อเดือนพฤศจิกายนชี้ว่า ปัจจุบันชาวนิวซีแลนด์สูบบุหรี่ทุกวันประมาณร้อยละแปด ซึ่งลดลงครึ่งหนึ่งจากเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แต่การจะกดตัวเลขนี้ให้เหลือไม่ถึงร้อยละห้านั้น จำเป็นจะต้องมีมาตรการใหม่ๆเพิ่มเติม ซึ่งรัฐบาลประกาศจุดยืนมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วว่า มีแผนการที่จะทำให้คนรุ่นหลังของประเทศไม่สามารถซื้อบุหรี่ได้อีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีกฎการห้ามขายยาสูบให้กับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นไป ซึ่งต่างจากข้อบังคับปกติที่มาจะกำหนดข้อห้ามเรื่องอายุของผู้ซื้อยาสูบ ซึ่งหลังจากอายุเกินจากข้อกำหนดแล้วก็จะสามารถซื้อได้ แต่กฎหมายข้อนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณเกิดหลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นหมายความว่าคุณจะไม่สามารถซื้อยาสูบในนิวซีแลนด์ได้ตลอดชีวิต